สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ เจอเจอกัน เช่นเคยนะ วันนี้ ทางช่องนะครับ หนึ่งหกแปดเก้าห้าตัวเลขพารวยนะครับทาง YouTube Channel นะครับฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเจอกันใหม่ๆก็มีคำเตือนให้ทุกครั้งไปนะครับตามกฎของ YouTube นะ เป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลังนะครับไม่มีผลต่อการออกรางวัลใดๆทั้งสิ้นนะ ในงวดต่อไปนะครับจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้นำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะ ใครติดตามและแชร์ขอให้ รวยๆทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งสั้นๆนะครับสูตรแต้มรวมสามตัวบนนะ ก็ พยายามให้ หาสูตรให้ เร่งมือให้ลงให้ทุกให้ได้ครบทุกคลิปนะครับเพราะว่างวดที่แล้ว ลงไม่ครบนะหลายสูตรมากนะครับก็สูตรเดินหลายสูตรสูตรแต้มนี้ก็เข้านะครับมาตามกันต่อ นะครับ วิธีการคำนวณนะ อ่านี่เห็นไหม หลักหมื่นนี่ บวกหลักหน่วยล่างสองครั้งแค่นั้นเองนะครับอ่าดึงลงมาเนี่ย ผลบวกเท่าไหร่นะครับอย่างอย่างนี้ก็ศูนย์อันนี้ก็ศูนย์ศูนย์นะอ่าบวกกันได้ศูนย์ใช่ไหม บวกไปสองเป็นสองสองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้าห้าบวกหนึ่งเป็นหก หก บวกสามเป็นเก้านะครับ เก้าบวกสี่ก็เป็นสิบสามนะ อ่าจริงๆก็ตัวเลขก็ค่อนข้างเยอะอันนี้เป็นแต้มนะแต้มรวมสามตัวบนนะครับนี่สูตรแต้มรวมสามตัวบน นะครับ อ่าก็มี อีกสูตรหนึ่งเหมือนกันเดี๋ยวมาเทียบชนกันนะแต้มรวมสามตัวบนเดี๋ยวให้ดูทีละสูตรไปก่อนนะครับอ่า อ่า ผลรางวัลออกงวดแรกหกสองแปดนะ อ่าแต้มก็เป็นแต้มหกเห็นไหม แปดบวกสิบเอาแปดบวกสองเป็นสิบเป็นสิบหกเห็นไหม อันนี้ก็สามเก้าห้าก็แต้มเจ็ด สามศูนย์เจ็ดก็แต้มศูนย์นะแต้มสิบแต้มศูนย์นะ หกศูนย์สามก็แต้มเก้าเห็นไหม อ่า ห้าสามแปดนะครับแต้มหก สี่สองสองก็แต้มแปด สองเจ็ดศูนย์ก็แต้มเก้า อ่าเจ็ดแปดเจ็ดก็แต้มสอง อ่า ไล่ให้ดูประมาณนี้นะครับ มาดูงวดที่ผ่านมาเลยนะ ปั๊บ งวดที่ผ่านมาสี่เจ็ด ห้านะครับผลรางวัลออกสี่เจ็ดห้าก็แต้มหกอ่าแต้มหกเข้านะ อ่าก่อนหน้านี้ย้อนไปอีกก็แต้มสองเห็นไหมเจ็ดห้าศูนย์อันนี้ก็แต้มเก้านะ งวดนี้คำนวณแล้วหลัก หมื่นเป็นหนึ่งนะ แล้วก็หลักหน่วยล่างก็เป็นเก้าสองครั้ง หนึ่งบวกเก้าบวกเก้าเท่ากับสิบเก้า ผลผลลัพธ์ได้แต้มก็คือเก้าหนึ่งสามสี่ห้าแปดสอง อ่า ดูซิว่าจะมีแต้มไหน มาแต้มไหนจะเดินต่อไหม ก็ นับ อ่า นับให้ดูก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดงวดผ่านไปแล้วนะ งวดนี้เป็นงวดที่สิบแปดอ่าแต้มจะมีมาให้เห็นไหมนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันว่า ถ้าแต้มมา สูตรเราจะได้สามตัวบนตัวไหนนะครับ อันนี้ก็ ผ่านไปนะท้ายคลิปเดี๋ยวเรามีสูตร หวยลาวนะสูตร หวยลาวงวดที่ผ่านมานะ อ่า เข้าล่างนะครับอ่า เข้าล่างนะ หวยลาวคิดว่าหวังว่าจะเป็นบนกลายเป็นเข้าล่างหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนาะ อ่าเพราะฉะนั้นก็ นานๆทีจะมาล่างทีหนึ่งนะสูตรนะ ก็ถ้าดูไทม์ไลน์แล้วเนี่ย ก็ มาบนมาล่างครั้งหนึ่ง อ่าแล้วก็ข้ามไปสักสองสามงวด ก็มาบนมาล่างนี่ก็ข้ามมาอีก สองสามงวดแล้วเนี่ย ทีนี้งวดที่ นี่ก็มาล่างเลยอย่างเดียวบนไม่มาเนาะ เพราะฉะนั้นงวดนี้ แอดคิดว่านะ ตามดูไทม์ไลน์แล้วไม่น่าพลาดบนนะ คิดว่าน่าจะมาบนแล้วล่ะนะครับ ลงไปล่างแล้ว ถ้ามาล่างแล้ว มันต้องมาบนนะครับตามสูตรนะครับ เพียงแต่งวดที่งวดที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามที่เน้นจะบนมากกว่านะแต่ถ้าใคร นำสูตรที่แอด ลงให้ ไป วิเคราะห์ทั้งบนทั้งล่างก็อาจจะได้กันนะนี่เห็นไหม มาหนึ่งเกียรติเห็นไหม อ่า ก็เป็นที่น่าเสียดายจริงนะ ออกเจ็ดสามสี่โอ้โห น่าจะเป็นสามสี่เจ็ดบ้างเนาะ อ่าแอดไม่ได้จับสามนะครับจับสองก็หกถ้าจับสามนี่โดนแน่นอนอ่ะนะครับสามตัวโต๊ดนะ อ่าก็ผ่านไปแล้วเรามาดูงวดต่อไปแล้วกัน แล้วแถมสูตรให้อีกสูตรหนึ่งอันนี้เป็นสูตรเดิมนะเจ็ดแปดได้ตัวเดิมเลยนะเนี่ย อ่ะกับงวดที่แล้วเนี่ย คำนวณบังเอิญเลยมากเลย คำนวณ ตัวเลขตัวเดิมเป๊ะแต่ว่าตัวเลขอาจจะออกคนละตัวนะไม่ใช่หนึ่งเจ็ดแน่นอนอ่า ผ่านไปนะ ทีนี้ แอดเมย์จับคู่ให้ อีกสูตรหนึ่งอ่าแถมอีกสูตรหนึ่ง เดินพอสมควรเหมือนกัน นะสูตรหวยลาวนะ อ่าสูตรนี้เป็นสูตรมาครบสามตัวบนนะครับ อันนี้ตั้งใจดูให้ดีนะ อาจจะมาร์กสีให้ดูชัดๆนะ สูตร อันนี้มันเลอะไปนิดนึง สูตรสูตรแรกหน่วยสิบร้อยหลักร้อยนะ หลักร้อยบวกตัวเองอ่าร้อยบวกร้อยนั่นแหละนะครับห้าบวกห้าก็เป็นสิบเป็นศูนย์บวกไปสามบวกไปหนึ่งเท่ากับศูนย์สามสี่นะ อ่าตัวเลขสามตัวเดินเดินดีมาก สูตรแรกสูตรที่สองใช้หลัก หน่วย บนนะหน่วยบนบวกสามคงที่เห็นไหม เก้าบวกสามก็เป็นสิบสอง สองบวกสองเป็นสี่สี่บวกหนึ่งเป็นห้านะ ห้าบวกสามเป็นแปดนะครับ สูตรที่สามหลัก หลักพันหรือว่าหลัก สิบล่างนี่แหละนะ แต่ว่าถ้าเลขสี่ตัวถือว่าเป็นหลักพันนะ สิบล่างก็ได้ เอาหลักพันบวกหลักร้อยนะแอดจะบอกว่าหลักพันแล้วกันหลักพันบวกหลักร้อย เลขสี่ตัว แล้วก็บวกหลักสิบสามครั้ง ก็ผลลัพธ์ได้หกนะ หกเจ็ด บวกไปสองเป็นเก้า เก้าบวกไปสามก็เป็นสิบสองนะครับก็ได้เลขสี่ตัวอันนี้สี่ตัวนี้สามตัว จับชุด ยำกันนะ บางทีก็ได้หลายชุดบางทีก็ได้น้อยชุดนะครับแต่ที่แน่ๆมา สูตรละตัวนะครับอ่าบางทีสูตรละสองตัวก็ได้เพราะแต่ว่าที่แน่ๆต้องต้องมี สูตรละตัวต้องมีต้องมีหนึ่งหนึ่งในสามตัวนั้นนะครับอย่างเช่น อันนี้สี่ใช่ไหมออกผลรางวัลออกหกห้าสี่ใช่ไหมอ่าตัวนี้ก็มาหกนะอันนี้มาห้าเห็นไหมเนี่ย หกห้าสี่ อ่าแต่ว่าตัวนี้ก็มีนะสี่เนี่ยเห็นไหม อ่า สี่หกห้านะ ก็มีนะครับ ก็ จะให้ดูประมาณนี้นะออกหกห้าสี่ก็ถูกต้องนะครับ ทีนี้ มาดูงวดต่อมานะ หก หก สอง สอง ห้า หกนะสูตรแรกสูตรที่สองได้ เจ็ดแปดศูนย์สามนะสูตรที่สามได้ อ่าสี่บวกสามเจ็ด เจ็ดเก้าศูนย์สามเห็นไหมผลรางวัลออกศูนย์ห้าสามนะครับอันนี้มาหนึ่งตัวเห็นไหม อย่างน้อยๆอันนี้ มาสองตัวนะครับ นะครับ อันนี้มา สองตัว นะ วงไว้ตรงนี้ให้มันแบบ ให้เห็นว่ามันมาสองตัวก็ได้นะจะได้แบบชัดๆอ่า นี่อันนี้มาสองตัวนี้มาสองตัว แถมมา ล่างด้วยหกศูนย์เนี่ย ฮะ ออกหกศูนย์เนี่ยมาล่างด้วยนี่แต่แอด ก็ จะไม่วงนะเพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรบนนะครับสูตรบนนะ อ่าใครจะนำไปทั้งบนทั้งล่างก็ได้นะครับแต่ส่วนมากจะมาบนนะครับมาบนตลอด นะครับก็ออกศูนย์ห้าสามอันนี้สูตรมาครบ สามตัวบนนะอ่ามาครบสามตัวบนรวมกัน งวดต่อมานะ สูตรแรกได้ศูนย์ สาม สี่นะศูนย์บวกศูนย์แล้วก็ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่อันนี้ก็หกบวกศูนย์บวกห้าบวกห้าบวกห้าเท่ากับหนึ่ง สอง สี่ เจ็ดอ่าสามบวกสามก็เป็นหก หก แปด เก้า สองนะผลรางวัลออกหนึ่ง สี่ เก้านะครับ อ่า ศูนย์แถวนี้มาหนึ่ง หนึ่งตัวแถวนี้มาหนึ่งตัวอ่ามาสองตัว มาสี่มาหนึ่งมาสี่มาเก้า ขออภัยนะครับ อ่า พูดทีไรคอแห้งทุกที นะ ต่อนะ สามตัวมาครบนะครับ อ่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สอง ห้า หกนะ อ่าสี่บวกหนึ่งบวกสี่บวกสี่บวกสี่เท่ากับเจ็ด แปด ศูนย์ สาม เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สอง สี่ ห้า แปด ผลรางวัลออกห้า เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด ห้านะ ถึงแม้ จะเป็นเลข เบิ้ลเลขหามเนี่ย เราต้องดูว่าตัวเลขมันมาครบนะ ฝั่งละตัวนะแถวละตัวอย่างน้อยอ่าสูตรนี้มาหนึ่งตัวหรือสองตัวก็ช่างแต่ว่า มันต้องมาครบนะครับอย่างเช่น ห้า เจ็ดไอ้ตรงนี้เป็นเจ็ดมันก็ถือว่าไม่ครบนะครับเพราะว่ามันห้าสองตัวเห็นไหมอ่าวิธีการดูห้าสองตัวใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นห้า ห้า เจ็ดเนี่ย อันนี้ถือว่ามาครบนะครับอ่าวิธีการดูนะ <coughs> งวดต่อมานะ ห้าบวกห้าเป็นสิบ ศูนย์ สาม สี่นะ อ่าตัวนี้ก็ได้ห้า หก แปด หนึ่งอันนี้ห้าบวกสามเป็นแปด ศูนย์ หนึ่ง สี่นะครับผลรางวัลเอาหก หก สาม ศูนย์นะครับหก สาม ศูนย์ อ่าตัวนี้ก็มาหกเห็นไหม อันนี้มาศูนย์ อ่า อันนี้ก็มาสาม อ่า แถมพ่วงมาศูนย์มาอีกตัวหนึ่งสองตัวนะ อ่าทีนี้ ก็ให้ดู อีกทีหนึ่งเห็นสี่หกเนี่ยสี่หกเนี่ย ก็มาเลขล่างได้นะครับออกสี่หกเหมือนกัน สี่หกหกสามศูนย์เนี่ยสี่หกสามศูนย์เนาะ อ่าเลขล่างก็มาใช่ไหม อ่าเพราะฉะนั้นก็ ใครจะวิเคราะห์ จัดทั้งบนทั้งล่างก็แล้วแต่ชอบเนาะ อ่าแต่เป็นสูตรบนนะครับ งวดต่อมานะ หกบวกหกเป็นสิบสอง สองห้าหกนะ อันนี้ก็สี่บวกหกบวกสาม สามครั้ง ก็ได้เก้าศูนย์สองห้า ศูนย์บวกสามเท่ากับสามห้าหกเก้านะครับผลรางวัลออกศูนย์สองห้านะ อ่าสูตรนี้มาครบเลยอ่า สูตรนี้มาครบทั้งสามตัวบนเลยนะเนี่ย อ่าแต่ยังไงก็ช่างฝั่งนี้ก็ต้องมีตัวหนึ่งนะ ฝั่งนี้ก็ต้องมีตัวหนึ่งหรือสองตัวแล้วแต่แต่ว่าให้ต้องมาครบนะครับเมื่อจับแล้ว <coughs> ทีนี้ งวดต่อมานะ งวดต่อมางวดนี้ที่ แอดลงในกลุ่มนะครับลงในกลุ่ม งวดนั้นได้หนึ่งสามแปดตรงๆเลยนะ อ่าในกลุ่ม วี ไอ พี ในใน ไลน์ นะครับ อ่าหนึ่งสามแปดตรงๆเลย หลายท่านก็ได้พอสมควรนะอ่าแอดก็ได้ หลัก พอสมควรอ่ะนะครับอ่า ถือว่าฮากันไป อ่า ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์บวกสามเท่ากับสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ศูนย์สามสี่นะสูตรแรกอันนี้ก็ หนึ่งบวกศูนย์บวกสองสามครั้งได้เจ็ด แปดศูนย์สามอ่าห้าบวกสามเป็นแปดศูนย์หนึ่งสี่นะครับผลรางวัลงวด ต่อมาออก หนึ่งสามแปดนะ อันนี้ก็มา สามก็แปด อันนี้ก็มาสาม อันนี้มาแปดอันนี้ก็มาหนึ่ง อ่า ก็ถือว่ามาครบสามตัวบนนะครับ มาดู ต่อเลยนะ มาดูงวดต่อมา <coughs> งวดต่อมานะครับหนึ่งสามแปดเนาะ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองห้าหก หกบวกหนึ่งบวกสามสามครั้งเท่ากับหกเจ็ดเก้าสอง แปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ดหนึ่งสามสี่เจ็ดนะ เพราะฉะนั้นก็ ดูตัวเลขออกสองหกหนึ่งนะเจ็ดสองหกหนึ่ง ก็มีทั้ง ล่างก็มานะเจ็ดสองนี่เห็นไหมแต่ว่าสามตัวบนของเราก็มี สองหก หนึ่งตรงนี้ มาครบสามตัวบนสองหกหนึ่งเป๊ะนะครับ งวดต่อมาสองบวกสองเป็นสี่ นะครับบวกสามเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด เจ็ดบวกสองบวกหกสามครั้งก็ได้เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดบวกสองเป็น ศูนย์ บวกสามก็เป็นสาม เจ็ดแปดศูนย์สาม หนึ่งบวกสามเป็นสี่สี่บวกสองเป็นหกหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดบวกสามเป็นศูนย์นะอ่าตามนี้นะครับผลรางวัลงวดที่ผ่านมาเนี่ยออกเจ็ดสามสี่เห็นไหม อ่าฝั่งนี้ก็มา เจ็ด กับสี่อันนี้มาเจ็ดกับสาม อันนี้มาสี่กับเจ็ดโอ้ เป็นที่น่าเสียดายเนาะ สูตรนี้ไม่ได้ ไม่ได้ให้ดูใน ไม่ทันนะคิดแล้ว ลงไม่ทันนะครับลงไม่ทันต้องขออภัยจริง นะครับมาดูงวดนี้นะครับวันที่หกนะวันที่หกวันจันทร์ จะได้ลุ้นกันว่าสามตัวบนอยู่ในนี้ไหมนะครับ แล้วก็ถ้าอยู่ในนี้เราจะจับถูกไหมนะครับตัดออกมาได้ถูกไหมเพราะว่าตัวเลขก็ค่อนข้างเยอะนะครับถ้ารวมเป็นสามตัวบนเนี่ยหลายชุดเหมือนกันนะ อ่าหลักร้อยบวกกันสองครั้งเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ดนะเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดก็ได้ตัวเดิม นะ ได้ตัวเดิมสูตรนี้ได้ตัวเดิมสูตรนี้ก็ได้ตัวเดิมนะ ต่างกันแค่สูตรนี้เท่านั้นเองนะตัวแปรอยู่ตรงนี้ เพราะว่าหลักหน่วยต่างไปนะ หนึ่งบวกเจ็ดแปดเป็นแปดสาม สามเก้า นะครับเก้าบวกแปดเป็นเจ็ดนะก็ได้เจ็ดแปดศูนย์สาม อันนี้สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็น ศูนย์ ศูนย์บวกสามก็ได้สามนะครับ จับชุดวิธีการจับก็คือเราก็จับดูตรงนี้ จับ จับสามตัวบนนะสี่เจ็ด เจ็ดอ่าอันนี้เป็นชุดโต๊ะนะสี่เจ็ดเจ็ด สี่เจ็ดเก้าอย่างเงี้ย สี่เจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดสามอย่างงี้นะ แล้วก็สี่แปดเจ็ดใช่ไหม สี่แปดเก้า สี่แปดศูนย์ สี่แปดสาม แล้วก็สี่ศูนย์ เจ็ดนะบางทีอาจจะตัวเลขซ้ำกันสี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์เก้า สี่ศูนย์ศูนย์ด้วยนะ แล้วก็สี่ศูนย์สามนะครับ สี่สามเจ็ด สี่สามเก้า สี่สามศูนย์ สี่สามสามประมาณนี้ก็ได้ตัวเลขเยอะอ่าผ่านไปหนึ่ง หนึ่งตัวก็เจ็ดเหมือนกันเจ็ด เจ็ด เจ็ด สามตัวนะเพราะอยู่คนละแถวไงเราต้องเอาให้คนละแถวประมาณนี้ ทั้งหมดทั้งมวลนะแอด ได้จับไว้ให้หมดแล้ว ให้ดูนะครับสรุปให้ดูนะ ตัวเลขวิ่ง ตัวเดียววิ่งรูดนะอาจจะมาหลัก ไหนไม่รู้ละตัววิ่ง เลขสี่นะ อาจจะยังยังยังเน้นที่เลขสี่อยู่นะครับ ทีนี้ ดูลาววันที่หก จับสามตัวบนไว้ให้ ถ้าจับทั้งหมดสูตรเนี่ยจะมีหลายชุดมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ห้า สามสิบห้า สามสิบห้าชุด ไม่ใช่ตรงนะเป็นสามสิบห้าชุด โต๊ดนะครับสามสิบห้าชุดโต๊ดเยอะไหมเยอะนะครับ อ่าตัวเลข คือแอดจับไว้ในเมื่อสักครู่เนี่ยการพลาดนะจับให้เข้าทุก ชุดเลยนะครับ อ่าคิดว่าน่าจะมีสักชุดหนึ่งอยู่ในเนี้ยที่ออกนะครับแต่ว่าเราจะจับถูกตัวไหมอ่าตัวเลขวิ่งหาตัวเลขวิ่งมาก็ได้เลขสี่นะครับเพราะฉะนั้นตัวที่เด่นที่สุดก็มีเลขสี่นะครับเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามอ่าน้อยลงแล้วใช่ไหม เลขสี่เราต้องยืนหยัดเอาเลขวิ่งนะ อ่าแต่สูตร วิธีการคำนวณยังไงอ่าอันนี้เป็นความลับมานิดนึง นะครับบางที ทุกท่านก็หลายคนนะอาจจะเอาไป หากินในทางที่ไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้แอดให้ฟรีๆนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบสามชุดเนี่ย คิดว่าน่าจะมีสักหนึ่งชุดนะครับอ่า คัดมาแล้วจากสามสิบห้าชุด เหลือสิบสามชุด นะใครชอบก็ลองพิจารณาดูทีนี้ แอดก็คำนวณในสูตรเด่นบนมาตัดอีกทีหนึ่ง นะครับเด่นบน มาตัด ก็เหลือแค่นี้ นะ อันนี้ก็ลองพิจารณากันดูนะอันนี้เป็นชุดโต๊ดนะครับ ชุดโต๊ดคัดเน้นนะครับใช้เด่นบนตัดนะครับมีสูตรอีกสองสูตร ยังไม่ได้เปิดเผย ก็สี่ศูนย์สามอันนี้เป็นชุดโต๊ดจะตรงยังไงไม่รู้นะเจ็ดสี่ศูนย์ สี่แปดศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์ สี่เก้าศูนย์นะ ใครจะ ชอบตัวคัดตัวเน้นอะไรก็เข้าไปอยู่อขอเข้าในกลุ่มไลน์แล้วกันนะครับกลุ่มไลน์ นะครับ เป็น วี ไอ พี นะครับแต่ว่าไม่เสียตังค์นะครับไม่เสียตังค์ให้ฟรีๆน้ำใจก็แล้วแต่ทุกท่านที่จะให้นะ อันนี้ก็ตามนี้นะ ที่คัดเน้น ที่สุดก็คือ เลขสี่ทั้งนั้นนะเพียงแต่ว่า ตัวที่เน้นสองตัวบนนะครับก็จะเป็น สี่ สี่ แปด แปด สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ สี่ สาม สาม สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่นะครับ ตัวอีกตัวหนึ่งก็มีเลขสี่ก็เป็นสี่ศูนย์นี่แหละแต่ว่า สี่ศูนย์นี่โอกาสที่จะมาล่างเนี่ยค่อนข้างเยอะกว่า นะครับแต่ว่าพวกนี้ น่าจะมาบนมากกว่านะครับที่มีศูนย์เนี่ยค่อนข้างที่จะมา มาล่างนะ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเป็นตัวสองตัวบนเนี่ยกลับเป็นศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ เก้า สี่นะ อ่านี้ให้ให้ดูแต่เขียนไว้โต๊ดนะครับหรือศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ดอะไรประมาณนี้ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ สาม สี่ นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ โอกาสที่จะเบิ้ลจะหามค่อนข้างจะ ไม่มีนะคิดว่านะแต่ก็อะไรเกิดขึ้นได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สรุปแล้ว หวยลาวนะครับวันที่หกก็ ห้าชุดนี้นะครับแล้วก็ สี่ชุดนี้อันนี้เป็นตัวเดิมนะครับคิดว่าไม่น่าจะมานะอ่าอ่อนๆไว้ก็แล้วกันสาม สี่ สี่ สามเนี่ย แต่ว่าหวยลาวมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับแต่ให้เน้นไปสามชุดนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะ อ่าก็ พอสมควรคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับวันนี้สวัสดีครับ